สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้เราก็มาเบิ่งนกกันค่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดรัง บินมาเกาะอยู่ อั่น ใต้ ไอ้นี่ค่ะ ใต้คานเหล็กของป้าค่ะ เพิ่นมาเกาะอยู่ใต้คานเหล็กของป้า เพราะช่างบ่ทันได้ปิดให้ค่ะ บ่ทันได้ปิดช่องเหล็กให้ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดรัง พยายามคาบหญ้าคาบหยังมาใส่ค่ะ นี่เพิ่นก็มาแป๊บหนึ่งเพิ่นก็บินไป จับอยู่กิ่งไม้อีกคือเก่าค่ะ จับไป ไปเกาะอยู่กิ่งไม้อีก อืม น่ะ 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 เพิ่นก็สิชวนคู่เพิ่นมา นี่ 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 เพิ่นจะชวนคู่เพิ่นมา นี่คู่เพิ่นก็มาละค่ะ คู่เพิ่นก็มาแล้ว ไปละ ไปนำกันแล้วค่ะ ไปนำกันแล้ว ฝนตกปรอยๆค่ะ ฝนตกปรอยๆค่ะ เมืองทุ่งนาค่ะ ทุ่ง เมืองทุ่งนาน่ะ นก นกหลายค่ะ นี่ทุ่งนาก็สิมีนกป้าอยู่ไกลเนาะค่ะ กล้องป้าก็ซูมได้แค่นี้ค่ะ เนี่ย นี่ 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 เพิ่นรู้บ่ค่ะว่าป้าไอ้นี่ นี่ นี่จะมีปล่องอยู่ตรงนี้ เขายังสร้างยังบ่ทันได้ปิดให้ป้า นี่เพิ่นสิคาบหญ้าคาบหยังพยายามเข้าไปเฮ็ดรังอยู่ในนี้ อืม นี่ล่ะค่ะ เห็น เห็นป้าอยู่นี่เพิ่นก็เลย นั่น ป้าก็พยายามสิถ่ายให้เบิ่งเดะค่ะ แต่ก็ถ่ายบ่ได้ด้วยแบบ เวลาเว้าเวลาหยังป้าถึงบ่กล้าเว้าเสียงดัง แล้วก็ทีนี้ อ่า ไปแล้ว ไปแล้ว ป้าก็จะพูดเสียงดังบ่ได้ บางทีป้าก็บ่พูดเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าก็ถ่ายนำบ่ทัน ป้ามือใหม่ ป้าก็ว่าถูกอยู่ก็บ่ถูกอืม ฝนตกค่ะ ป้าถ่ายให้เห็นทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาว่าเป็นจั่งใดชีวิตชนบทบ้านนอกเราเป็นจั่งใด นี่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 น่ะเห็นบ่คะนกก็บินเซินไปเซินมา อืม พู้น ป้ายังถ่ายบ่ค่อยถูก ป้า นี่กล้องยังบ่เป็น อืม นี่นี่นี่ อู้ นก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  น่ะ อีกา ค่ะ อืม อีกา ได้ยินเสียงบ่คะ อืม อืม ป้าก็พยายามนั่นหา ก็บ่เจอ โตดำดำ อืม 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 นี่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 อยู่นี่ค่ะ นี่ อีกา นกอีกา นี่นี่ตัวดำดำเกาะอยู่นี่ ค่ะ อืม ป้าบ่ได้ไปถ่ายคลิปวัด เพราะว่าหยัง เพราะว่าป้าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ป้าเลยบ่มีเวลา ยังบ่เสร็จค่ะ บ้านป้ายังบ่เสร็จ นี่ มีนกเอี้ยงมา อ้าว ไว ไวแท้ เอาบ่ทันค่ะ นี่นี่นี่ อีกา นี่ล่ะ เว้าป้าจั่งค่อยบ่อยากเว้าเสียงดังเดะค่ะ เพราะ เพราะเพิ่นสิได้ยิน เพิ่นไวเดะพวกนี้ หูเพิ่นไว นี่ นี่อีกาเพิ่นอยู่ไกลซื่อซื่อเดะนี่ เมื่อกี้มีนกเอี้ยงมาบินเกาะอยู่ตอไม้ เพิ่นก็ไปแล้ว อืม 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 ได้ยินเสียงบ่คะ ฮ้องเสียงดังเลยล่ะ อีกา นี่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  ค่ะ เฮามาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นมานะ นะ เพิ่นมีพฤติกรรมจั่งใด บินไปละบินไปละนี่ นี่นี่โอ้โหป้าก็เก่งถ่ายได้ถือ นี่พฤติกรรมของ นกอีกาสิเป็นจั่งใดนี่ มาหาแนวกินอยู่อ่า ทุ่งนาแล้วค่ะ หาจิกนั่นจิกนี่กินละ ค่ะ เป็นไดค่ะ ค่ะ อืม ชีวิตของ นกเบิร์ดเบิร์ดเนาะค่ะ นี่นี่ คือ อืมป้าก็มักมัก มักชีวิตแบบนี้ ป้าก็ถึงแบบ มักถ่ายแต่จั่งที่จั่งซี้ คอนเทนต์ป้าสิบ่บ่แม่นอิหยังหลายเนาะเป็นคอนเทนต์บ้านบ้าน เป็นคอนเทนต์บ้านบ้าน ป้ามักชีวิตแบบนี้ ค่ะ มักวัดมักอิหยังแบบ เจอแล้วสวยนะคะวัดก็จิตรกรรมที่งามเลิศล้ำอืม แล้วก็มักชีวิต นกชีวิตนี่ มัก ถ่ายป่าถ่ายเขาไปเรื่อยเปื่อย อืม บ้านป้าก็บ่ได้มีป่ามีหยัง มากมายดอกค่ะ แต่ ก็ยัง ได้เห็นบ้างค่ะนี่นี่ นกนกกาเพิ่นก็นี่ เพิ่นก็ยังหากินแนวนั้นแนวนี้อยู่ ค่ะป้าก็สิถ่าย ชีวิตของ นกกาตัวนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดแหน่ต่อนะเพิ่นก็หากิน กระโดดกินกินตรงนั้นบิน ไปจิกตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อืม นี่ กิน มันมีเม็ดข้าวเด้ค่ะ เขาเอาข้าวมาหว่าน นี่ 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 ขึ้น ขึ้นต้นไม้ใหญ่แล้วเด้อค่ะ เพิ่นขึ้นไปเทิงต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นแล้ว นะ เรายังได้ยินเสียงฮ้องอยู่ ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็แนมบ่เห็นแล้ว ค่ะ ขอจบคลิปนี้เท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ